สวัสดีครับพูดคุยกันหลังเกมนะครับลาลิก้าสเปนคู่วันคืนวันเสาร์นะครับบาร์เซโลนาเปิดบ้านชนะจีโรนาแบบไป สองหนึ่ง แบบสุดดราม่าท้ายเกมเลยนะครับอาราโคเป็นทีเด็ดมาซัดตูชัยนาทีบาปทำให้ ทางทัพอาซูกาน่าเนี่ยคว้าสามแต้มไปแบบหืดขึ้นคอเลยนะครับก่อนเข้าเอลกาซิโกเป็นโมเมนตัมที่สำคัญเลยนะครับรายละเอียดมีอะไรก็มาไล่เลยเริ่มที่สิบเอ็ดตัวจริงกันก่อนนะครับฝั่งบาร์เซโลนามาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูเป็นเชสนี่หลังสี่คนกาเซียคู่กูบาซี่แบ็กซ้ายเบลเร่ขวาคุนเด้กลางสามคนมีกาซาโดเปดรีแล้วก็เดลยองส่วนสามตัวรุกมีแรดฟอร์ดยามาลแล้วก็โทนี่เฟอร์นันเดสนะครับส่วนทางฝั่งจีโรนามา สี่ สี่ สอง ประตูกัสซานิก้ากองหลังสี่คนบลินคู่เฮสแบ็กซ้ายโมเรโนขวาลินคอนกลางเป็นวิเซลคู่มาติเนสปีกซ้ายโรก้าขวากิวหน้าเป้าสองตัวนะครับเป็นวานัทคู่ปอตูนะครับ ถือว่าการจัดทัพตัวนี้เนี่ย ทางบาร์เซโลนานะครับแม้ว่าจะมีเบรกทีมชาติมาคั่นแล้วก็ตามนะครับปัญหาตัวเจ็บที่มีก่อนหน้านี้เนี่ยก็อาจจะมีดีหายกลับมาบ้างแบบเฟอร์มินนะครับวันนี้มามีชื่อในสำรองได้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามีตัวเจ็บเพิ่มไปเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเฟรานตอเรสดานี่อัลเมอร์หรือว่าโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับเท่ากับว่าตัวรุกเนี่ยหายไปเป็นเบือเลยนะครับ เลยทำให้วันนี้ เป็นเจ้าหนูโทนี่เฟอร์นันเดสนะครับได้รับโอกาสลงเป็นกองหน้าตัวเป้าเลยนะครับเพราะว่าตัวเลือกแทบจะไม่เหลือแล้วตอนนี้นะครับเฟอร์มินกลับมาก็น่าจะยังไม่ฟิตวันนี้เลยจะลงไม่ได้อยู่นะครับ ถือว่าค่อนข้างยวบอยู่เหมือนกันสำหรับบาร์เซโลนานะครับ ส่วนจิโรนาเนี่ยปีนี้ก็ต้องบอกว่าเอาภาพรวมของเขาเป็นทีมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หนีตกชั้นเลยนะครับเพราะว่าปล่อยตัวหลักมาค่อนข้างเยอะกับชุดที่เขาไปแชมเปี้ยนลีกมานะครับ ก็ เนี่ยเป็นสภาพตอนนี้เหลือแค่บลินเองที่คุ้นๆกันนะครับส่วนตรงข้างบนเนี่ย พวกตัวนี่ก็สามเก้าแล้วนะครับอยู่ในมานั่งสำรองนะครับนอกนั้นถือว่าใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็นั่นแหละครับภาพรวมสิบเอ็ดตัวจริงสองทีมเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็มาเข้ารูปเกมกันเลยดีกว่านะครับครึ่งแรกก่อนเลยถือว่าเป็นเกมที่บาร์เซโลนาเนี่ยเปิดมาก็ดู เหมือนจะสวยอยู่นะครับเพราะว่าสิบนาทีเท่านั้นพวกเขานำได้เลยนะครับจากจังหวะที่ ยามาลจ่ายมาตรงกลางนะครับเปดี้อยู่เลนหัวกะโหลกนะครับ หาช่องนะครับก่อนที่จะ หักข้อ ยิงเข้าไปนะครับเล่นทางลูกนี้แบบเหนือชั้นสุดๆไปเลยนะครับลูกนี้ถ้าใครหาไฮไลท์ดูเนี่ยต้องไป เออขออภัยครับใครยังไม่หาไฮไลท์ดูเนี่ยต้องไปหาดูเลยนะครับเพราะว่าโอ้โหโคตรคลาสเลยลูกนี้ของเปดี้นะครับ ยิงแบบหักข้อเข้าไปเลยนะครับ หนึ่งศูนย์ ตรงนี้บาร์เซโลนาออกนำไปก่อนนะครับก็ดูเหมือนทุกอย่างจะสดใสแล้วนะครับเพราะว่า บาร์เซโลนาก็ เวลาเล่นในบ้านเนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันว่ายุคของฟลิกเนี่ยค่อนข้างเดือดนะครับแต่ ก็ต้องบอกว่าด้วยสภาพปัจจัยหลายอย่างนะครับคือก็ต้องบอกเท้าความไปก่อนว่าก่อนเกมเนี้ยบาร์เซโลนาก่อนเบรกทีมชาติเพิ่งแพ้เซบีย่ามายับเยิน สี่หนึ่ง นะครับบวกกับตัวเจ็บที่ผมก็พูดไปคร่าวๆในสิบเอ็ดตัวจริงแล้วนะครับแล้วก็ เกมรับจาก ในเกมเซบีย่าเนี่ยที่โดนเปิดแผลชัดเจนที่สุดเนี่ยคือการโดนกับดักล้ำหน้านะครับที่ฟลิกเนี่ยตั้งแต่ปล่อยฮิโก้มาร์ติเนสไปเนี่ยคือมันแสดงให้เห็นอยู่เรื่อยๆว่า เวลาโดนสวนกลับมาเนี่ยมักจะหลุดเดี่ยวมาตลอดนะครับ ซึ่งเกมกับเซบีย่าเนี่ยเป็นแผลที่ชัดเจนที่สุดนะครับ คือหลังนำหนึ่งศูนย์ไปเนี่ยแผลพวกนี้สามปัจจัยที่ผมไล่มานะคือเพิ่งจะมาออกลายนะครับก็นั่นแหละครับตั้งแต่นาทีสิบห้าเป็นต้นไปนะครับที่ เริ่มจะทะแม่งทะแม่งแล้วนะครับสำหรับทางบาร์เซโลนานะครับเริ่มจำนั่นแหละครับ กับดักล้ำหน้าโดนสวนหลุดมานะครับโดยเฉพาะทางฝั่งคุนเด้เนี่ยดูจะมีปัญหาไม่รู้ว่าสภาพร่างกาย ความกรอบของเขากับการเล่นมาอย่างหนักเมื่อฤดูกาลที่แล้วกับเด็กทีมชาติด้วยไหมอะไรเงี้ยนะครับวันนี้ดูจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับเขานะครับรวมไปถึงในแผง back four ทั้งหมดด้วยนะครับที่ วันนี้ดูจะมีปัญหาหมดเลยนะครับ ก็พอดูพอนำได้แปดนาแปดนาทีนะครับเขาก็มาโดนตีเสมอจากจังหวะเตะมุมนะครับที่เคลียร์กันไม่ขาดนะครับแล้วก็เป็นแอ็กเซลวิเซลนะครับที่ ได้รับบอลมาจากจังหวะเนี้ยที่จีโรน่ายัดกลับไปพอบาร์เซโลน่าเคลียร์มาไม่ขาดนะครับก็วิเซลเล่นท่าจักรยานอากาศยิงเข้าไปเลยนะครับคือลูกแรกเปรี่ยิงสวยแล้วลูกนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะครับก็เลยนั่นครับเป็นประตูที่ตีเสมอกลับมาของจีโรน่า หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วนเกมหลังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาของจีโรน่าเลยนะครับที่ต้องบอกว่า กับดักล้ำหน้าบาร์เซโลน่าเนี่ยที่เป็นปัญหาเนี่ย วันนี้ยังคงยังโดนเจาะอย่างต่อเนื่องนะครับโดย ต้องบอกว่ามีประมาณ สามสี่ โอกาสเลยที่จีโรน่าหลุดมาแล้วก็น่าใส่สกอร์มากๆแต่ ยิงทิ้งยิงขว้างกันไปเองหมดเลยนะครับแล้วก็เชสนี่เซฟไปได้ทีหนึ่งถือว่า เป็นช็อตที่แสดงให้พวกให้เห็นเลยว่าทางจีโรน่าเนี่ยพวกเขาทำไมถึงจมบ๊วยหรือว่าอยู่ในโซนหนีตกชั้นอะไรตรงเนี้ยอยู่ในช่วงเวลาตรงนี้นะครับเพราะว่านี่แหละครับมันเป็นเรื่อง พวกนี้จริงๆความเฉียบคมความละเอียดในเกมเนี่ยพวกเขามีแล้วปิดไม่ได้นะครับคือถ้าพูดถึงแต่โอกาสที่เขามีเนี่ยมันควรจะเป็นแบบ สี่หนึ่ง อย่างเงี้ยด้วยซ้ำไปแล้วนะครับ แต่พวกเขาทำไม่ได้นะครับทำให้ทางบาร์เซโลนาเนี่ยยังอยู่ในเกมนะครับ ส่วนทางบาร์เซโลนาเนี่ยต้องบอกว่าเกมแทบจะตั้งขึ้นมาไม่ได้เลยนะครับสำหรับพวกเขาเนี่ยโดย โอกาสที่ยิงได้ลุ้นจริงๆเนี่ยหลังจากนั้นมีลูกนิ่งของแรดฟอร์ดที่ได้ปั่นฟรีคิกนะครับแล้วก็เดยอง ยิง open play นั่นแหละครับกาซานาก้าก็เซฟไปได้แต่นอกนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างกระเสือกกระสนเลยของบาร์เซโลนานะครับแล้วก็ผมมองว่าค่อนข้างโชคดีมากที่ครึ่งแรกในจบด้วยการเสมออยู่ หนึ่งหนึ่ง นะครับจากโอกาสที่น่าจะโดนหลายครั้งหลายครานะครับแต่ว่าเขายันได้อยู่นะครับแต่จบครึ่งแรกไปแบบค่อนข้างที่จะต่ำกว่ามาตรฐานเลยนะครับบาร์เซโลนาเนี่ยก็เสมอกันอยู่ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ครึ่งเวลาหลังลงมานะครับทางฟลิกก็อยู่ไม่ได้นะครับต้องแก้เกมเลยส่งเฟอร์มินโลเปสลงมาแทนโทนี่เฟอร์นันเดสที่วันนี้ก็ได้รับโอกาสแต่ก็ต้องบอกว่าครึ่งแรกผลงานไม่น่าประทับใจเท่าไหร่นักนะครับ feeling เดียวกับทางโดรเฟอร์นันเดสเลยนะครับที่เจ้าหนูรายนั้นเนี่ยจะได้รับโอกาสวันกับเรอัลโซเซดัดนะครับแล้วก็ลักษณะเดียวกันเลยก็คือด้วยความเป็นดาวรุ่งเนี่ย แล้วก็ไม่ใช่เป็นตัวท็อปมากมายนักจากลามาเซียนะครับเหมือนกับยามาอะไรเงี้ยมันก็ยากหน่อยที่ขึ้นมาแล้วจะเปี้ยงป้างเลยอะไรเงี้ยนะครับเลยจะเป็นสไตล์เดียวกันทั้งสองคนเนี้ยทั้งโดรแล้วก็โทนี่ที่รับโอกาส ยังไม่สามารถสร้างความประทับใจได้เท่าไหร่นะครับเลยเนี่ย เอาเฟอร์มินลงมานะครับก็เอาแรดฟอร์ดไปเป็นหน้าเป้าแล้วก็เฟอร์มินมาเล่นปีกซ้ายนะครับถือว่าเป็นช็อตที่เปลี่ยน ไฮไลท์หลักๆนะครับในช่วงครึ่งเวลาหลังลงมา ลงมาเนี่ยผมว่าก็ดูดีขึ้นนะครับจากในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยถือว่าโอกาสเริ่มที่จะได้น้ำได้เนื้อนะครับเฟอร์มินลงมามีช็อตสองไกลแรดฟอร์ดก็ พอมาอยู่ข้างหน้าก็มีโอกาสได้ยิง จาก ข้างหน้ากรอบมากขึ้นนะครับ คาซานิก้าก็งานชุกมากขึ้นนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่า option ตัวเปลี่ยนหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีแล้วทางบาร์เซโลนานะครับเลย จะบอกว่าเกมมันดูเหนื่อยๆไปไหมก็ว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับบวกกับฟลิกเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงการถนอมร่างกายนักเตะไว้ล่วงหน้าด้วยเพราะว่าณเวลานี้ตัวเจ็บก็ค่อนข้างมากอยู่แล้วแล้วโปรแกรมเนี่ย ก็มีแชมเปี้ยนลีกรออยู่แล้วก็เอลกลาซิโก้ในสุดสัปดาห์นะครับดังนั้นเนี่ย ก็ต้องพิจารณาอยู่เหมือนกันซึ่งวันนี้ช็อตที่ฟลิกเปลี่ยนแล้วก็น่าจะขัดใจหลายๆคนก็คือการเอาเปดี้แล้วก็ยามาออกนะครับเพียงแค่ประมาณนาทีหกสิบเท่านั้นเองนะครับก็เนี่ยเป็นช็อตที่ผมก็ มุมนึงก็ เข้าใจได้เหมือนกันนะครับว่าแบบมันต้องเปลี่ยนจริงๆนะครับเพราะว่าเพิ่งหายกลับมาแบบยามาอย่างเงี้ยนะครับส่วนเปดี้นี่ก็ เล่นกับบาร์เซโลนาก็เข้มอยู่แล้วนะครับกับทีมชาติสเปนก็ค่อนข้างจะแทบทุกเกมอยู่เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันเรื่องนี้เป็นช็อตที่แอบเห็นใจอยู่เหมือนกันนะครับว่า มันก็ต้องเปลี่ยนนะครับเลยเกมรุกจะเร่งได้ก็ไม่เต็มสูบเท่าไหร่นักนะครับ เลยครับว่าในช่วงท้ายเนี่ยผมว่าเกมดูค่อนข้างเครียดเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะครับครึ่งหลังเนี่ยจีโรน่าผมว่าเกมพวกเขาก็ drop ไปจากครึ่งแรกอยู่พอสมควรนะครับเหมือนกับว่า พอใจอยู่เหมือนกันกับการได้แต้มเดียวของพวกเขานะครับเพราะว่ามาเยือนบาร์เซโลน่าเนี่ยเขาก็คงไม่หวังแบบอะไรมากมายนักนะครับแต้มเดียวก็น่าจะพอใจแล้วอะไรเงี้ยนะครับกับการที่พวกเขาเนี่ยอยู่ในเป็นโซนหนีตกชั้นเนี่ย นะครับ โดยอ่ะหมากในช่วงท้ายที่ฟลิกปรับมาเราก็ได้ได้เรื่องเลยในช่วงท้ายนี่คือการส่งโรนัลโอลาโคลงมาแทนมาร์กกาซาโดนะครับ โดยเอาอาราโคลงมาเนี่ยคือเอาไปยืนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเลยนะครับแล้วก็เหมือนกับว่า จะเอากาเซียเนี่ยดันมาช่วยตรงกลางมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็แปลว่าในหมากเนี่ยกลายเป็นว่าอาราโคที่ไปยืนศูนย์หน้าเนี่ยมาจบสกอร์แล้วก็เป็นประตูได้ในช่วง ทดเวลาบาดเจ็บนาทีบาปเลยนะครับจากจังหวะที่ เรยองเติมเกมลุกมาทางฝั่งขวานะครับก่อนเปิดเข้าในแล้วก็เป็นอาโรโคที่อยู่ในกรอบเขตโทษแล้วก็ชาร์จเข้าไปได้นะครับวิญญาณเพชฌฆาตเข้าสิงนะครับอย่างที่ ลงมานะครับก็เลยนั่นแหละครับเป็นช็อตที่วันนี้เราบอกว่าบาร์เซโลนาเนี่ยอาจจะมองว่าต่ำมาตรฐานก็พูดได้เลยในวันนี้นะครับ จากสามปัจจัยที่บอกไปแพ้เซบีย่ามาตัวเจ็บแล้วก็ปัญหา high line ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขเท่าไหร่นักนะครับแต่วันนี้ถือว่า พลังใจเนี่ยผมว่าเป็นส่วนสำคัญเลยที่ทำให้บาร์เซโลนาได้ผ่านเกมนี้ไปได้นะครับเป็น character ที่ดีเลยที่ถือว่าหลายๆทีมที่เป็นแชมป์กันมาเนี่ยมันจะมี character แบบนี้แหละครับที่ตายยากแล้วก็จะมีแบบ ประตูนาทีบาปนะครับซึ่งวันนี้ character ตรงนั้นมันมีนะครับเลยทำให้ทางบาร์เซโลนาเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้นะครับส่วนการแก้เกมของฟลิกเนี่ยก็ก็ต้องให้เครดิตเขาเหมือนกันนะครับแม้ว่าไอ้ part high line เนี่ยก็เริ่มจะมีบาดแผลให้เห็นแล้วครับว่าเขายังแก้ไม่ได้ในตอนนี้นะครับแต่การเปลี่ยนแก้แก้สถานการณ์เฉพาะหน้าลงนาเนี่ยวันนี้ก็ถือว่ายังเอาตัวรอดไปได้ตรงนี้ก็ต้องให้เครดิตเขาอยู่เหมือนกันนะครับก็เป็นวันที่ กระเสือกกระสนหน่อยนะครับแต่ก็เอาตัวรอดไปได้นะครับ ก็สุดท้ายจบเกมนะครับก็ เป็นอันว่าชนะไปด้วยสกอร์ สองหนึ่ง นั่นแหละครับ โดยการชนะในวันนี้เนี่ยก็ ในแง่ตารางคะแนนเนี่ยก็เป็นการกดดันมาดริดได้ดีนะครับก่อนที่จะลงเตะในคืนวัน พรุ่งนี้นะครับเวลาตีสองเจอกับเกตาเฟ่นะครับก็โยนความกดดันไปก่อนแล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะมาทำศึกเอลกาซิโก้กันนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผมเปิดดูเลยแล้วกันนะครับเป็นบ้านมาดริดนะครับที่เบอร์นาเบลนะครับก็ต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับโดยวันนี้ผมมองว่าสำคัญอยู่นะครับถ้าสมมุติว่าจบผลแบบเสมอหรือว่าแพ้ออกไปเนี่ย ผมว่ามันจะแย่มากๆเลยกับการที่ไปเยือนเบอร์นาเบลและสภาพตอนนี้ ตัวเจ็บเพียบแบบนี้นะครับแต่พอการได้ชัยชนะในวันนี้ไปเนี่ย มันก็จะทำให้แบบรู้สึกมีความมั่นใจหน่อยนะครับอ่ะมันก็ยังดีในตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องมาดูกันต่อไปว่า อาการบาดเจ็บตัวผู้เล่นเนี่ยจะมีใครพอหายกลับมาช่วยทีมได้ไหมนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า จำกัดจำเขี่ยจริงๆในแง่ของตัวเลือกในการใช้ของฟลิกนะครับก็ต้อง rotation ไปเดี๋ยวผมคิดว่าในแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์เนี่ยที่โปรแกรมอาจจะบอกว่าไม่หนักมากก็ได้นะครับที่เจอโอลิมเปียกอสเนี่ย ก็น่าจะต้องมีการ rotation บ้างไม่งั้นโอ้โหกรอบตายแน่ๆนะครับ ถือว่าปีที่แล้วเนี่ยก็กำศึกมาหนักด้วยนะครับเล่นเข้ารอบแชมเปี้ยนลีกก็ลึกเหมือนกันเนี่ยผมว่ามันก็แสดงให้เห็นแล้วครับว่าเริ่มกรอบเหมือนกันปีนี้ก็ rotation กันไปนะครับ อ่ะ บาร์เซโลนาก็เป็นประมาณนี้นะครับวันนี้ถ้าผู้เล่นที่เด่นๆเนี่ยผมคิดว่าช่วงนี้ของบาร์เซโลนาก็คงจะเป็นเปดรี้แล้วก็ยามาลสองคนอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่า คนอื่นๆเนี่ยก็เป็นสไตล์บาร์เซโลนาตามมาตรฐานคือเป็นบอลแท็กติกนะครับไม่ได้เด่นพิเศษแต่สองคนนี้มีความพิเศษจริงในช่วงต้นฤดูกาลนี้นะครับโดยยามาลเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามีประตูหรือแอสซิสต์ตลอดเรื่อยๆนะครับส่วนเปดี้เนี่ยคือช่วงต้นเนี่ยถ้าสมมติว่าใครดูผ่านเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นอะไรนะครับแต่ถ้าดูแบบเจาะรายละเอียดจริงๆเนี่ยคือโหเขาค่อนข้างที่จะฟอร์มดีมากเลยในช่วงต้นฤดูกาลนี้นะครับ อย่างวันนี้ก็ยิงลูกหนึ่งนะครับแล้วก็ ถ้าเราไปดูในค่าเฉลี่ยคะแนนของแต่ละเว็บเนี่ยคือต้องบอกว่ามาตรฐานคะแนนเนี่ยแทบจะไม่ต่ำเจ็ดหรือแปดคะแนนในแต่ละเกมด้วยนะครับถือว่าเป็นคนที่ ฟอร์มตอนนี้ดีสองคนเคียงคู่กับยามาลเลยครับบาร์เซโลนานะครับถือว่าเป็นไฮไลท์หลักๆที่ผมนำพูดมาพูดของบาร์เซโลนาวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนทางฝั่งของจีโรนานะครับ วันนี้ผมก็คิดว่าพวกเขาดูโอเคมากขึ้นนะครับเทียบแบบช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยที่ ดูจะไม่มีทรงเลยแล้วก็แพ้หลุดลุ่ยมานะครับแต่ตอนนี้ดูเหมือนจะเริ่มเห็นโครงรูปร่างมากขึ้นนะครับอย่างประตูเนี่ยกาซานิก้าเริ่มเข้าฟอร์มแล้วนะครับอย่างช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยไปโดนใบแดงดูจะหลุดไปช่วงหนึ่งเหมือนกันแต่ตอนนี้เริ่มมากลับเข้าร่องเข้ารอยมากขึ้นนะครับ ส่วนในแผงกองหลังเนี่ยก็ได้วิกเตอร์เฮสที่ยืมมาจากทีมในในเครืออย่างแมนซิตี้เนี่ยมาช่วยปักผมว่าก็ดูโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็ต้องปรับปรับกันไปส่วนตรงกลางได้วิเซลตัวเก่ามาช่วยประคองได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนข้างหน้าเนี่ยได้วานัทมากองหน้ายูเครนนะผมคิดว่าเป็นแนวแบบอาร์เตมดอปบิกสองได้เลยนะครับถ้าปรับกันอีกสักพักเนี่ยถือว่า พวกเขาเนี่ยก็มีการปรับทีมมาด้วยระดับหนึ่งนะครับหลังที่ ออกสตาร์ทต้นฤดูกาลได้ไม่ดีนะครับในช่วง deadline เนี่ยก็เสริมมาฝุ่น ตลบอยู่เหมือนกันนะครับผมว่าก็ดูมีโครงให้ดีขึ้นนะครับผมคิดว่ามิเคลน่าจะค่อยๆปรับแล้วก็สุดท้ายน่าจะรอดได้อยู่นะครับ โดยตอนนี้เนี่ยถ้ามาดูตารางคะแนนเนี่ย พวกเขาอยู่ที่สิบเก้าก็จริงนะครับแต่คะแนนเนี่ยมันยังไล่ ไล่ไล่แบบ แบบเขาเรียกว่าบี้กันมากๆนะครับถ้าเทียบกับอ่ะตอนนี้อันดับสิบสามเนี่ยพวกเขามีช่องห่างแค่สองคะแนนเท่านั้นเองนะครับดังนั้น มันยังไม่ได้แบบการันตีแบเบอร์ว่าตอนนี้สถานการณ์พวกเขาโคม่าขนาดนั้นนะครับผมคิดว่าช่วงหลังเนี่ยเขาเริ่มดีมากขึ้นแล้วนะครับจุดสำคัญเลยพวกเขาเนี่ยต้องไปรีบ เก็บชัยชนะให้ได้นะครับในเกมนัดถัดไปนะครับซึ่งผมคิดว่าโปรแกรมเขาค่อนข้างดีด้วยนะครับนัดหน้าเนี่ยเดี๋ยวเจอเรอัลโอเบียโดเลยนะครับซึ่ง น่าจะเป็นถ้าจะไม่ผิดเป็นบวย อ๋อนั่นไม่ใช่ครับขออภัยเป็นที่สิบแปดนะครับอ่ะในโซนเดียวกันเนี่ยถือว่าตรงเนี้ยเขาก็ต้องไปเก็บให้ได้นะครับเพราะว่าในบ้านตัวเองด้วยนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย เจอเกตาเฟ่เจออาราเบสนะถือว่าโปรแกรมไม่ได้หนักมากนะครับผมคิดว่า พวกเขาเนี่ยถ้าจะกลับมาเนี่ยก็ต้องเป็นช่วงสามเกมนี้เนี่ยนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะกลับไปโคม่าต่อเหมือนเดิมได้นะครับในแง่ของโมเมนตัมความมั่นใจต่างๆนะครับ อ่ะคู่นี้คิดว่าจบที่มานี้ไปแล้วกันนะครับถ้าหากใครฟังมาจนถึงนี้แล้วก็ชอบคลิปแบบนี้นะครับขอบคุณทุกคนด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวไม่อยากแลกเปลี่ยนพูดคุยอะไรกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ช่องทางด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวก็ตามแลกเปลี่ยนพูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้เวลาหมดแล้วขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ